กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่าสิเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวกับสบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
สบายดีป้าลุง เอฟ ซี ว่าบ่เห็นหน้าน้องปูน้องแป้งหลายมื้อแล้วว่าซั่น ปิดปิดเทอมเนาะสบายดีแหละ ปิดเทอมพี่น้องน้องๆปิดเทอมก็เลยมาอยู่น้ำแม่เพิ่น มื้อนี้ได้รับข่าวดีจากลุงลุงพี่น้อง ลุงลุงฝากของมาให้น้องปูน้องแป้ง แล้วก็ให้แม่คิงคำแน่เพิ่นว่าพี่น้อง รายชื่อเพิ่นอยู่ในนี้แหละพี่น้องรุ่นกันนะสิเป็นหยังก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณหลวงลุงหลายๆเด้อเจ้าค่ะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนบ่เจ็บบ่ไข้เด้อเจ้าค่ะหลวงลุงเจริญเจริญในธรรมเนาะ
ก็ขอบคุณลุงลุงหลายๆเด้อที่ฝากของมาให้น้องปูน้องแป้งและก็น้องอีวีขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จน
อ่ามาพี่มานั่งพี่ลูก แมน ขอบคุณหลวงลุงนะลูก
มันยืนมันยืน
รุ่นกันพี่น้องว่าข้างในสิมีหยัง ก็คือสิมืดๆเนาะเบิ่งเบิ่ง แปลว่าสิมืดๆ รุ่นกันรุ่นกัน ว่าข้างในสิเป็นอิหยังเนาะ เออรุ่นกันรุ่นกันพี่น้อง ป้าเด็กๆสลอนอยู่ <laughs> อ่ะเข้ามาแป้งปูเข้ามา อย่าเข้ามาลูกอย่าเข้ามาพี่ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามามันเห็น บ่เห็นกล้องนะคะบ่เห็นได้ค่ะบางกล้องอะ อันนี้ รุ่นกันว่ามีหยังแน่ เสียงใครว่ากระดิ่งกระดิ่ง คำเอ้ยคำมาสบายดีป้าลุงนะแม่ มานะแม่ลูก สบายดี ป้าลุง คำเอ้ยว่าสบายดีป้าลุง อ่าเธอ
ไปดิลูกหลานไปดิไปดิงามลูกหลานนะลูก
ลูกลูกลูก
ไก่ที่ว่านะลูกนางเนาะไปดิลูกหลาน
แทนแทนแทนข้างในเป็นยัง
นางนางไก่ไอ้ปูกับแป้งบ่
มันจะสมมติพี่น้องสมมติหนังสือ อ่ะลูกอ่ะ ปื้มพี่น้อง อ่าเป็นเป็นปื้มอ่ะยักเข้ามาอีกลูกมองเห็น ยักเข้ามา มองเห็นน้องปูน้องแป้งยักเข้ามาพี่ลูกยักเข้ามาพี่ อ่าขนมถั่ว ถั่วตัดพี่น้องร้ายขนาด ถั่วตัดหนึ่งสองสามสี่ ห้า ขนมถั่วตัด เอาโป้งไว้ลูกนี่นะ กองไว้
หลามาเลยลูก
ของจากลุงลุง
ไม่อยากขนมกันล่ะ
ยังมีลูกหลอดไฟหลอดไฟ
อ๋อลูกหันเหยียบแล้วกันนะอ๋อไง
หลอดไฟ
ไอ้เอาไปเบิ่งมาลูกบ่ อู
ว้าว
้อีหยังอ่ะนะ
ขนม อ่ะสบายดีไหม
สบายดี สบายดีลูกหลานขันยา สบายดีหลานขันยานะ
ขนมขนม สองกล่องพี่น้อง อันนี้อะไรแต่แตนแตน
นี่คือหมอไฟบ่อีหยัง
ตู้ว่าลูกคือเอ็มพีสาม
เป็นสามร้อย
ปลั๊กไฟ
เออ
อ้าว อันนี้จะซ้าย
หกหก
สายไฟ มีกล่องใส่กับข้าวในนี่ อ้าว อ่า กล่องอันนี้อย่างดีเอานี่ ขอบคุณลุงลุงหลายๆเจ้าค่ะ มีแต่อุปกรณ์การเรียนพี่น้อง แป้งอ้าวปูแป้ง
แม่ปูแป้ง
ดินสอดินสอนั่นน่ะยิ้มแน่ยิ้มแน่
มาแต่หายังเหนื่อยใช่ปะ
เออเมื่อยบ่ได้เนี่ยฮะ
นี่ มันทบไปดีเริ่มบาดมือได้เลย
บาดมือได้
อันนี้อะไร สอพี่น้อง ยังนอกคืออย่างดีแทน จ้าพี่น้องจักสั่น
เนี่ยอ่ะ
ยังกับปูแป้งแค่ระเบิงก็ได้ ไม่ได้จังเบิ่งพี่น้องว่าเป็นอย่างข้างในรุ่นกัน
อะไรเนี่ยมันเจ็บ
มา
จักอย่างพี่น้องเขาก็โห รุ่นกันข้างใน มันมีอะไรบ้างอันนี้อะไรคะ
โคมไทย
ปลั๊กไฟ สายแจก ว้าวช็อกโกแลตช็อกโกแลต
อย่างดีเลย
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เอาลูกไป ลูกไปที่นี่เกลือโป๊บแล้ว
สามกล่องอ่ะ
บอกว่าลูกหล่ะพอนะพอนะแม่เด้อ
ขอ เราลูกบอกว่าเขาหลับนะครับ
อันหนึ่งเนาะเอาตัวตัดแล้วอ่ะ อันนี้ขาดบ่ได้คือของแม่กินค่ะ คาเฟ่ กล่องกระดาษทิชชู่ ทิชชู่พี่น้อง อ้ายตก
นั่ง
ของไทยของของหยัง
เบิ้งพี่น้องอันนี้ยัง
ของไทยของ
คือกันค่ะ เป็นผู้คือกัน
ได้เหรอแต่
แกะดูก่อน
เออไปไปนั่งน้ำกันสิกัดเอาให้น้องนะ
ในกล่องมียังนะ
มีแต่บัว
บ่วงบ่
หมวก
อืม มีได้ในงามตัว
บัว
ของไทยของของลาวของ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 ที่
ใจบัว
เมียนบอกเป็น นะ
อยากได้มันก็หายเสือ
อ่ะใครอยากได้กะอ่ะ เอาอันนี้ก่อนเนาะเอาอันนี้ก่อนเนาะ ถูกง่ายนะไหม ถูกง่ายนะไหมถูกง่ายงามๆ
ยามมากล่ะ ใหม่ๆที่
ขอบคุณลุงลุงเด้ทีนี้ขอบคุณลุงลุงเด้อเจ้าค่ะนี่
อ่าไหนจ้า
ขอบคุณลุงลุงอ่าขอบคุณลุงลุง
จ้าจ้าลงหลาจ้า
อ่ะถูจ้าก่อนถูจ้านี่ถูจ้าในกล้องกันลูกอ่ะเน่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 ถูจ้าลุงลุงเลยไหม
<laughs> บืนไปอย่างเดียว
ร้านสาวอยากได้ขนม
ถูกเลยที่หนึ่งเนี่ย นั่นไหน
เอาลูกอันนี้เอาเมีย
อืม
อะไรกินฮักคนแบบนี้
เอาเมียเอาเมียเอาเมีย
เอาหกจะดัง
นี่จ้ะ
เดินเดินเพิ่มกัน
อันนี้เป็นยังอันนี้
ไปกลัวขนมโจเซฟตัว
เอ็ม พี สามบอกลุงลุงว่าบ่
กินได้มันยังไม่แข็ง
เลย
พี พี พี
ใส่สาม
เออเป็นเป็นเสียงน้อยๆ
ที่บอกให้กินก็
อืมกินกับข้าวเสร็จ
เป็นอันน่ะเด้ตู้แต่แต่ดังเลยพี่น้องเอ้ย
เออดังแล้วเนี่ย
มันสิน้อยแต่น้อยแบบว่าด้อยดังลองมันก็ได้เทสเทส เปิดเสียง ถ้าเราใส่เมมบ่
ไปนั่งยุให้ไอวอนกินน้ำไปลูกไป
ต้องใส่เมม
ดูเพลงเพื่อน งานโอเค
สาม
เป็นเอ็มสามเสียบเล่นมือเสียบเอา
อืม เทสเทสอันนี้
นี่
แบตเบิร์ดป่ะจ๊ะ
จ้ะ
ไปสามแบบ ไอวอนกินน้ำหน่อยลูก
มันแบตเบิร์ดเนาะ
ถ้าบ่เป็นลำโพงยังบ่ใส่ลำโพง
ไอแม่วอน
บ่มีเสียงกล่องดินสอ
วอนเอ้ยน้องเอาให้ละวอน
โอ้มันเป็นลำโพง
อันนี้อย่างดีและกล่องดินสอเอาเก็บไว้ดีๆเด้อเด้อ ของลวงลายเด้อพี่น้องเลย
แม่ซีหมู
แล้วว่าจะแส
มันแบบนี้
มีซ่องอีพี่น้องในซ่องรุ่นด้วยมีอย่างแน่
เนี่ย ไม่ค่าขี่คุยกูถามเอา
รุ่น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 
เดี๋ยวนี้อะไรเลย
รุ่นดูของของของน้องปูน้องแป้ง อันนี้ของแม่คิงคำพี่น้อง
เอาข้างนอกดู
ว้า ว
น้ำ
หกจุดสาม
เงินเต็ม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 นั่นเลยจ้าดูลูก
เก้าพัน
ใช้ของน้องแป้งเด้
โอ้ใบยี่โอ้ยได้ดิ
น้องบีเลื่อนดูของน้องบี
ใบเก้าบาท จะบ่เปลี่ยนไว้ไงไม่จริง
อันนี้ของแม่ขิงคำ
เปลี่ยนเปลี่ยนไว้
แม่น้องขิงคำ
เราทำงานโอ้ยมีแต่แบ่งกันได้
แม่น้องขิงคำ
ใช้เงินสิทอดภูเขานะครับ เออ
แป๊บนึง
เวลาไปเห็นยังหนูนะ
อ่าใบใหม่อ่ะดิพี่น้องเลย สอง สาม
มันใครแป้งจะไปเช้า
ห้าเลย
คือไปแตกแต่แต่มัน
ขอบคุณลุงลุงหลายๆเด้อเจ้าค่ะ
ใหญ่เนาะ
ได้ได้ทั้งเงินได้ทั้งของเนาะ ขอให้ลุงลุงอายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้ะค่ะ อ่ะน้องปูน้องแป้งอวยพรให้ลุงลุงนะลูก
ขอบคุณหลวงลุงหลายๆเด้อที่ฝากของแล้วก็มาฝากเงินมาให้น้องปูน้องแป้งขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมันยืนมันยืนแล้วก็เอฟ
น้องบีนำ โดย
ซี ทุกท่านแล้วก็ป้าลุงขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมันยืนมันยืน
แม่พี่น้องคลองก็เยอะแยะเลย มีทั้งมีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นดินสอขนม นมเนยเนาะ ปิดเทอมนี่สิมาอยู่น้ำแม่บ่หรือว่าสิอยู่น้ำแม่ใหญ่
จักยังบ่ฮู้
ฮะ
ยังบ่ฮู้
ยังโอ้โห เฮ็ดหน้าน้ำแม่บ่หรือว่าสิมาอยู่น้ำแม่ใหญ่
แต่กี้ว่าสิเฮ็ดนำแม่ใหญ่แล้วก็สิไปเฮ็ดนำแม่
เมื่อดำหน้าซอยแม่
ตกอยู่นี่
อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ขิงคำบ้านนากับศิลาอะไรพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงสำนี้นะพี่น้องพบพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยกาขอบคุณลงลุงละลายเจ้าค่ะ ที่ฝากของมาให้น้องๆเนาะ การวมทั้งแม่ขิงคำนำกาขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าค่ะพบพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง